ข่าวดีสำหรับคนงบไม่ให้แต่ใจรักนะครับ ใครอยากได้กีตาร์โปร่งสวยๆแนว Gibson Hummingbird นะ วันนี้ผมมีกีตาร์ตัวนี้มาแนะนำนะครับ เป็น Paramount รุ่น เอช บี เอส สี่สิบเอ็ด นะครับ จุดเด่นเลยคือ pickguard ลายนก Hummingbird ครับ แล้วก็เป็นกีตาร์โปร่งไซส์ สี่สิบเอ็ด นิ้วทรง dreadnought คอเต็ม ที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้มาเป็นไม้หน้าแท้ Solid Spruce Top นะครับ แล้วก็ไม้ข้างไม้หลังกับคอเนี่ยเป็นไม้มะฮอกกานี body เคลือบเงาทั้งตัวนะครับ แล้วก็มีตกแต่งบริเวณ fingerboard นะครับ เป็นลายมุกแบบนี้เลย บอกเลยครับว่างานภาพรวมเนี่ยประทับใจกว่าที่ผมคิดไว้แต่แรกมากเลยนะครับ การเก็บรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่หัวที่คอหรือที่ bridge นะครับ ก็ทำออกมาได้สวยงามสมราคามากๆ ส่วนราคาเร้าใจอย่างที่บอกนะครับ แค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำอีกทีนะราคานี้ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้ไม้หน้าแท้ Solid Spruce Top แล้วก็การตกแต่งเนี่ยน้องๆ Gibson เลยครับ บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือนักสะสมนะครับ คุ้มค่าแน่นอนในราคานี้ได้ไป ผมรับประกันว่าไม่ผิดหวังครับ ส่วนเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันท้ายคลิปครับ